สวัสดีครับ FC ช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้หลังจากหยุดไปนานเลยนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราไม่ได้มาพบเจอกันนะครับ วันนี้นะครับผมพามาอำเภอหนึ่งของจังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอแก่งคอย เมืองชุมทางนะครับ อย่างชื่อไว้ คือเมืองชุมทางแก่งคอยนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่สถานีชุมทางรถไฟนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านไปที่ไหนนะครับ ไปอย่างไรอำเภอแก่งคอยนี้มีที่เที่ยวเยอะมากนะครับ แต่ผมจะพาท่านไปยังไงที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวคอยติดตามครับ ที่อำเภอแก่งคอยสำหรับวันนี้นะครับ เชิญครับ ครับหลังจากที่ผมพาท่านไปที่เริ่มต้นของชุมทางแก่งคอย ที่ผมจะพาท่านมาวันนี้คือสถานี ผาเสด็จนะครับผาเสด็จ ทำไมถึงชื่อผาเสด็จ และเป็นที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ของอำเภอแก่งคอย จะมีสถานีรถไฟเรียกว่าผาเสด็จนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ว่าสถานีรถไฟผาเสด็จและ ที่ชื่อผาเสด็จนั้น ประวัติเป็นมายังไง เชิญครับ ให้ความรู้กับเราและสอบถามข้อสงสัยต่างๆ นานานะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
เสรีครับเสรี
คุณลุงเสรีนะครับ คุณลุงเสรีคุณลุงเสรีครับคราวนี้ผมอะ ก็คนสระบุรีแต่ไม่ค่อยมีความรู้เลยในด้านนี้
ครับ
อยากให้คุณลุงเล่าประวัติของผาเสด็จหน่อย
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็หินจปรตรงนี้
ครับ
ครับ
อันนี้คร่าวๆง่ายๆนะครับ
ครับ
พระองค์รัชกาลที่5ท่านเสด็จประพาสยุโรป
ประพาสยุโรป
และท่านก็นำการรถไฟมาสู่ประเทศไทย
โอ้
ท่านสร้างทางไฟเส้นแรกจากกรุงเทพมาถึงอยุธยา 71 กิโลเมตร
ครับ70 กิโลจากกรุงเทพถึง
ครับ 71 กิโลเมตรครับแล้วจากอยุธยาไปโคราชพอมาถึงจุดเนี้ยมาถึงเห็นว่า
ครับ ครับ
ศิลาก้อนนี้ก้อนหินก้อนนี้มันบางอยู่
เห็นมันบางอยู่
วิศวกรชาวฝรั่งเศสผู้ที่ทำการก่อสร้างชาวฝรั่งเศส
ครับ
วิศวกรพยายามจะระเบิดหลายครั้งก็ทำไม่สำเร็จเพราะก้อนหินมันมีอาถรรพ์มันศักดิ์สิทธิ์แถวนี้เป็นโรงเขาเรียกโรงพยาไฟ
ใช่ ครับครับ ดงพญาไฟ
ผีสางนางไม้ไข้ป่าเยอะทีนี้คนงานก็ป่วยตายอะไรตายเพราะ
ครับครับ
วิศวกรพยายามจะระเบิดหลายครั้งก็ทำไม่สำเร็จ ก็หนักใจครับจนกระทั่งรู้ถึงหูพระกันรู้ถึงหูพระกันรัชกาลห้า
โอ
พระองค์ทราบ้ พระองค์ก็เลยให้เอาตาประทับแผ่นดิน
ครับ
มาประทับที่ต้นไม้ใหญ่ทีนี้เอาฤกษ์เอาชัย
ครับ
พอตาประทับแผ่นดินมาประทับต้นไม้ใหญ่ทีนี้ปุ๊บต้นไม้ใหญ่ก็ยืนต้นตายแห้งเหี่ยวเฉาตายใบไม้ร่วงตายอีกคนงานก็ยิ่งกลัวอาถรรพ์ไม่กล้าสร้าง
อืม ครับ
กลัวไม่กล้าทำงานกลัวอาถรรพ์กันพระองค์รู้พระองค์เลยให้ตั้งศาลเพียงตาขึ้นและทำพิธีบวงสรวงจึงสามารถวางรางรถไฟได้สำเร็จ
อ๋อ ครับ
ครับพอวางรางรถไฟได้สำเร็จนะ
ครับ
วันที่ 22 ธันวาคมหรือรศ 115
รศ115
หรือพศ 2439
400พศ2439ครับคุณลุงครับ
พระองค์รัชกาลที่ 5 พระพุทธเจ้าจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5พร้อมพระนางเจ้าสาวภาวงศรีพระบรมราชินีนาถ
ครับ
ก็เสด็จมาลงจำลองข้างบนโขดหินนี้ครับ
อ๋อ
จำลอง ผมจะมีรูปนี้ครับถ้าเกิด
นี่ครับ นี่ครับ
จะชี้ให้ดูบางคนจะไม่รู้ผมเรียกนะ
นี่ครับเพื่อนๆ
อันนี้นี่คือจำลองที่จุดจำลอง
จปรเลย
แล้ว ก็มีสอเสือผอพึ่งนี่คือเห็นไหมชื่อย่อพระนางเจ้าสาวภาวงศรี
ชื่อย่ออ๋อ
แล้วก็เลขไทย115คือรศ151ให้จะเห็นในตัวที่อันนี้ของจริงอันนี้รูปถ่าย115เลขไทยแล้วพระองค์ตั้งชื่อนี้พระองค์ตั้งชื่อนี้ผาเสด็จพัก
ใช่ครับ อืม
ตั้งชื่อว่าผาเสด็จพัก
อ๋อพระองค์ก็ตั้งชื่อว่าผาเสด็จ
ครับ
ครับอืม
ผาเสด็จพักนะพระองค์ตั้งเพื่อเป็นศิลาตำบลผาเสด็จพักตามประวัติที่บันทึกไว้นะครับ
อืมครับครับครับเนาะก็จะมีที่คุณลุง
ก็ 128 ปีนี้ก็129 ปีแล้ว
129 ปีนะ
ตอนนี้พอวันที่22 ธันวานะ
ยี่ วันที่เท่าไหร่นะครับคุณลุง
นางรำ 22 ธันวา
22 ธันวาครับ
ทุก 22 ธันวานางรำจิตอาสาเตียงแก่งคอยก็จะมารำถวายนี่ครับเนี่ย
อ๋อ
จะรำหาเยอะย้อนรอยท่านเห็นรูปแล้วก็มีย้อนรอยท่าน
ครับครับอย่างรูปที่เราให้ลงนะครับว่า
ครับในดู
ทุกวันที่22ธันวา
ครับนี่ฮะก็จะมาถวายท่าน
นะครับจะมีนางรำจิตอาสานะครับ
นะครับ จะรำถวายท่านนะครับนะ
นี่นะครับ นี่ถวายต่อพระองค์ท่านนะครับ
คือจะ 22 ธันวาครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
ครับครับ
โอเคครับ
อันนี้คือเป็นประวัติคร่าวๆที่พระองค์ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับ
คนมาขอพรสำเร็จเยอะ
ครับ
ก็จะเชื่อหุ่นพระองค์ชอบหุ่นปั้นทหารหุ่นพยาบาลหุ่นพยาบาลตำรวจ
ชอบ
หุ่นปั้น
หุ่นปั้นทหาร
คนที่ซื้อมาถวายเยอะครับมันเยอะมาก
ครับ
จนผมมันต้องขนไปไว้ซอกขาหลังซอกขาเพราะมันเยอะมากไง
ครับ แล้วก็ที่มันเป็นสิ่งถ้าสมัยผมมันโลกวิทยาศาสตร์เข้ามาเยอะ
ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับที่พระองค์ประทับตาจปรไว้
ครับ ครับ
และรถไฟครับ เส้นนี้นะครับเพื่อนๆ รถไฟผ่านตามปกตินะครับ ตรงนี้ไม่ชนไม่หักไม่ใดๆทั้งสิ้น
ครับไม่ เกี่ยวไม่
ซึ่งวิศวกรชาวเยอรมันยังสงสัยอยู่เลยว่า
ฝรั่งเศสเยอรมันฝรั่งเศส
พี่เราเตว่าทำไมถึงไม่หักไม่อะไรต่างๆ
ครับ
รถไฟก็แบบ จะชนก็ไม่ชนนะครับ เบียด
ครับ
รถไฟประเทศไทยเบียดเลยนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็มาถึงปัจจุบันคือตอนนี้เป็นเส้นเก่า รถไฟเส้นเก่า
เส้นเก่าครับก็จะมีแค่ ใช้อยู่ก็มีแต่ของทีพีไอเขาใช้อยู่หลวงปู่ยังใช้อยู่กับมีท่องเที่ยวจะมานะท่องเที่ยวรถไฟท่องเที่ยวจะมา30ตู้มาจอดนี่เลย
อ๋อ ครับ ครับอืม
จอดนี่รถไฟมันสูงก็ต้องมีบันไดเห็นไหมบันไดเอามารองรับให้คนลงอ่ะลงมาที่เป็นร้อยคนลงมากราบสักการะท่านมาไหว้ท่านรถไฟท่องเที่ยวนะจะมีรถท่องเที่ยวจะมา
ครับ อืม เป็นขบวนท่องเที่ยว
นะครับแล้วก็มีรถไฟของการรถไฟเข้ามาตรวจเส้นทางทุกวัน
ครับ
ก็จะวิ่งป้ายตรงไหนล้มมาเร็วเขาจะปักเขาจะตรวจทุกวันวิ่งทุกวันของรถไฟครับ
อืมพอเขาวิ่งทุกตอนนี้ยังวิ่งทางสายอีสานอยู่เพราะยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
สายสามไปวิ่งใต้อุโมงค์ใต้ดินครับอุโมงค์อยู่ใต้ดินนะ
อุโมงค์อยู่ใต้ดิน
5 กิโลกว่า
5 กิโลกว่าที่กำลังทำอยู่ตอนนี้กำลังเรียกมากกระเบาใช่เส้นนั้นใช่ไหมครับ
ไอ้เส้นมากเบาครับ
ครับ
ที่เป็นอุโมงค์ที่ว่าอุโมงค์คู่อุโมงค์ไฟแต่คู่ครับ
ครับ
แต่ตอนที่สร้างที่เราเห็นนี่คือความเร็วสูงยังไม่เสร็จนะ
ความเร็วสูงยังไม่เสร็จ
ที่เราเห็นมากำลังเสร็จอยู่
อ่าครับ
ยังไม่เสร็จความเร็วสูง
และเส้นนี้ตอนนี้ยังมีวิ่งอยู่ไหม ทาง
ตัวนี้ก็มีวิ่งของที่ไอวิ่งอยู่นะครับ
ของ TPI วิ่งอยู่
ก็มีเมื่อเช้าก็มีประมาณสัก2:30วิ่งเดี๋ยวก็จะมีใกล้ๆ3 โมงกันมาเที่ยวหนึ่ง
3 โมงเช้าเที่ยวหนึ่ง
2:30ตอนเช้าเที่ยวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็3 โมงเย็นประมาณเที่ยวหนึ่งรถไฟทางทีไอ
ครับ
จะขนผู้ปุ๋ยชีวภาพขนน้ำมันอะไรเขาอะ
อื
ขนปูนเขาครับของไฟวิ่งครับ
มครับแต่ก่อนนี้ใช้เส้นนี้ทั้งนั้นเลย
เมื่อก่อนนี้สายสารวิ่งเส้นทั้งหมดเลย
สายสายเส้นนี้ทั้งนั้นเลย
สายสุรินทร์สายอุบลวิ่งเส้นนี้
อ
ครับ
ืม
ตอนนี้ผมก็จะถ่ายภาพไว้นะรถไฟวิ่งผมถ่ายไปคนมาเที่ยวผมถ่ายภาพไว้
ครับ ครับ
ผมเก็บไว้นะเดี๋ยวให้ผมมีทุนผมจะตั้งจอทีอย่างเงี้ย
ครับครับ
รับถ่ายคนดูไงคนมากราบพระองค์ท่านก็จะเห็นรถไฟวิ่งหน้าอะไรเงี้ย
ครับครับ ครับครับอืม
ผม ขอเวลาสักพักใช้เวลาไปครับ
ครับเดี๋ยวคุณลุงเสรีจะทำให้พวกเราดูอีกครั้งหนึ่งแล้วผมสัญญาผมจะมา
ครับ
มาสำหรับวันนี้นะครับก็เราได้รู้แล้วว่าประวัติของจปรเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับที่มาของคำว่าผาเสด็จคืออะไรนะครับก็เป็นเพื่อนๆนะครับมาวันหยุดนะครับผมอยากให้มาเที่ยวหลังจากอำเภอแก่งคอยนะครับก็ไม่ไกลครับวิ่งถนนมิตรภาพตรงมาเลยพอถึงตำบลทับกวางแล้วมันจะผ่านโรงปูนตานกอินทรี
ครับ ครับ
ปูนตานกอินทรีจะมีป้ายเขียนว่าผาเสด็จนะครับ ชิดซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ว่าตรงนี้มันอยู่ของตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเรานะครับวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยก็ขอขอบคุณนะครับคุณลุงเสรีมากๆแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับหลังจากที่เราทราบประวัติของสถานีรถไฟผาเสด็จนะครับ แล้วก็ที่มาของ ตราจปรนะครับ ที่พระองค์รัชกาลที่ 5 นะครับ ทรงพระราชทานไว้จนให้มีสิ่งต่างๆ นานาให้ทางรถไฟเส้นนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ รู้แล้วแต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ เนื่องจากว่าสถานีรถไฟ นี้เส้นนี้ตอนนี้มีแค่รถขบวนสินค้าของบริษัท นะครับ มาเพราะอีสานใต้เขาทำการเจาะนะครับ เจาะอุโมงค์วิ่งลงไปด้านล่างแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ทับตาจปรที่พระองค์รัชกาลที่ 5 ทรงสร้างไว้นะครับ แม้กระทั่งรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูง ยังเจาะอุโมงค์ยอมนะครับผ่าภูเขาเป็นลูกๆเลี่ยงเส้นทางจปรนั้นเพราะพื้นที่ของ มันเรื่องของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 นะครับ มันจะทับไม่ได้ประทับไม่ได้นะครับ ห้ามอยู่สูงกว่า ถ้าอยู่ก็อยู่ต่ำไปเลยครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากให้ท่านมาเที่ยวกันจังหวัดสระบุรีนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรี แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนคอยติดตามใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ